โอเค ตอนนี้เรากำลังจะตรวจงานพื้นนะครับ เพื่อจะเช็คระดับว่าจะปูกระเบื้องเลยหรือเปล่า วันนี้เราก็มีผู้เชี่ยวชาญเลยก็คือซัพพลายเออร์ผมเองเอามาปูกระเบื้องยาง แต่เขาจะต้องเข้ามาเช็คพื้นที่ก่อน ซึ่งมันสำคัญมากๆ เดี๋ยวเรามาดูกันเพราะอะไรนะคุณเป้เชิญเลยครับ
คืองานตรงนี้กระเบื้องยางมันจะต้องปูไหลมาตั้งแต่ทางเดิน ปูไหลเข้าห้องนี้ไม่มีตัวจบ ประเด็นคือกระเบื้องยางเนี่ยมันมีความหนาห้ามิล แล้วก็ปูนปรับผิวหน้าเนี่ยมีความหนาอยู่ประมาณสามมิล คือถ้าเกิดว่าในในระยะในระยะบานเปิดอะ ระยะเนี้ยผ่าน แต่พอบานที่สองมันเข้ามาบานที่สองมันตก มันเฉียดพื้นแล้ว ระยะห่างมันดูด้วยสายตาก็รู้เลยว่ามัน เนี่ยขูดอันนี้ขูดกับอันนี้อันนี้แซะได้ แต่ระยะตัวนี้คือมันมันปูปูไม่พ้นแล้ว มันติด พอมันติดปุ๊บงานกระเบื้องยางมันไหลเข้ามาไม่ได้
อันนี้ก็คือปัญหาเดี๋ยว สรุปก็คือตอนนี้ครับบานเลื่อนบานที่สองเนี่ยมันมันต่ำกว่าบานแรก เดี๋ยวลองดูบานแรกบานแรกมีมีแกลบอยู่ค่อนข้างเยอะ นี่ตามนี้เลย แต่พอบานที่สองปุ๊บมันจะชนพื้นแล้วถ้าแบบนี้ก็คือไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
อ่าต้องแก้ ต้องแก้ที่บานก่อนอาจจะต้อง ดึงบานเลื่อนตัวนี้ขึ้น แต่ก็ไม่มั่นใจว่ามันจะขึ้นได้ไหมเพราะว่าดูจากหน้างานแล้วเนี่ยมันมันสุดแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องลองคุยกับผู้รับเหมาดู นี่ก็คือ สาเหตุว่าทำไมจะต้องมีผู้เชี่ยวชาญหรือว่า มีคนมาตรวจงานก่อน ถ้าเกิดว่า คนไม่ชำนาญปัญหาที่คุณเจอหน้างานก็คือมาปุ๊บติดปัญหา ปูไม่ได้มันก็จะเสียเงินหลายรอบนะครับ เราก็ควรจะแก้หน้างานก่อนให้มันพร้อม